รับรองเลยค่ะว่าฟังกันไปจนจบคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่จะได้เทคนิคในการคุยกับลูกแบบที่ลูกจะเชื่อฟังเราแล้วก็ทำตามเราโดยง่ายเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับคุณหมออีกแล้วนะคะหมอชินตาพาเลี้ยงลูกค่ะพบกับคุณหมอเมื่อไหร่ย่อมได้เทคนิคดีๆกลับไปเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเอาใจคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นอีกนะคะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยรู้สึกว่าพอเป็นปัญหาแล้วปวดหัวมากเลยคุณหมอก็เข้าใจนะคะอยากจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่มีแนวทางในการช่วยปรับช่วยเปลี่ยนช่วยทำให้การเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ยมีความสุขสงบมากขึ้นนะคะวันนี้ก็เลยจะมาเอาเทคนิค 5 วิธีในการคุยกับลูกวัยรุ่นให้รู้เรื่องและก็ให้ฟังเรามากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุยกับหมอพัฒนาการก็ต้องพูดถึงพัฒนาการของลูกกันสักเล็กน้อยนะคะถ้าไม่พูดเลยคุณหมอก็จะรู้สึกอึดอัดคับข้องใจยังไงก็ช่วยฟังคุณหมอก่อนนะคะแต่ว่ารับรองเลยค่ะว่าฟังกันไปจนจบคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่จะได้เทคนิคในการคุยกับลูกแบบที่ลูกจะเชื่อฟังเราแล้วก็ทำตามเราโดยง่ายเลยค่ะ จะทำให้บรรยากาศในการเลี้ยงลูกบรรยากาศในครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะคะสำหรับพัฒนาการของวัยรุ่นนะคะก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าวัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้ปรับตัวมาก่อนเนี่ยบางทีอาจจะช็อกนะคะว่าเฮ้ยทำไมลูกเปลี่ยนไปขนาดนี้เอ๊ะนี่ใช่ลูกเราคนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าวัยรุ่นกับวัยก่อนวัยรุ่นเนี่ย มีความแตกต่างกันมากนะคะอย่างเช่นเรื่องของความคิดอารมณ์แล้วก็การแสดงออกของอารมณ์นะคะบางทีแม่ก็จะรู้สึกว่านี่ใช่ลูกเราคนเดิมหรือเปล่าทำไมดูเถียงเก่งจังเลยทำไมดูมีคำพูดมากขึ้นกว่าเดิมทำไมดูไม่ค่อยทำตามเหมือนเดิมเลยคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่มีลูกวัยรุ่นเราไม่ได้ปรับตัวปรับใจมาก่อนก็อาจจะรู้สึกเครียดมากนะคะฉะนั้นวันนี้นอกจากเราจะได้เทคนิคในการคุยกับวัยรุ่นก็มาทำความเข้าใจกับวัยรุ่นสักเล็กน้อยนะคะวัยนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากทางด้านร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเด็กเล็กกลายเป็นเด็กโตนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเพศเยอะการเจริญเติบโตก็สูงขึ้นนะคะเป็นวัยที่ เด็กจะเริ่มมีความสูงเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศเนี่ยชัดเจนว่าเป็นช่วงวัยที่เข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวนะคะแน่นอนค่ะลักษณะทางกายภาพเขาจะเปลี่ยนไปแต่เขายังเป็นเด็กอยู่นะคะเพราะว่าสมองของวัยรุ่นเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีการ pruning คือมีการตัดแต่งตัดต่อถนนหนทางเส้นทางเดินในสมองค่ะเซลล์สมองอันไหนที่ได้ใช้ก็จะเก็บไว้อันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะตัดทิ้งไปนะคะและสมองส่วนอารมณ์ก็พัฒนามากนะคะส่วนสมองส่วนเหตุผลก็พัฒนาตามๆกันไปสมองส่วนเหตุผลจะพัฒนาสูงสุดก็นู่นละค่ะประมาณ 25 ปีคือเขาจะค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปนะคะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนะคะถ้าช่วงนี้ลูกยังดูไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเราประคองประคองไปเรื่อยๆไปก่อนนะคะ ในแง่ของพัฒนาการทางจิตวิทยานะคะ วัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เริ่มค้นหาตัวตนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นวัยที่ตามแม่ติดแม่นะคะ ติดกับคนเลี้ยงดูพอเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เตรียมตัวจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ เริ่มค้นหาตัวตนว่าเอ๊ะฉันเป็นใคร ฉันทำอะไรได้บ้าง ฉันจะเป็นคนลักษณะไหน ฉันจะเป็นคนบุคลิกยังไง เอ๊ะจะเป็นผู้ใหญ่ยังไงนะคะ ก็จะเริ่มค้นหาตัวตนเริ่มอยากรู้แล้วว่า เริ่มทดลองความคิด เริ่มทดลองทำอะไรต่างๆ เพื่อจะได้รู้แล้วว่าเรามีศักยภาพแค่ไหน ทำอะไรได้แค่ไหน และเป็นที่ยอมรับมากแค่ไหน เนี่ยค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆอย่างนี้ ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมปรับตัวปรับใจตามพัฒนาการของลูกด้วยนะคะ แล้วเราจะคุยกับลูกยังไงดีล่ะ คุณหมอลิสต์มา 5 ข้อนะคะ เทคนิคในการคุยกับวัยรุ่นที่จะทำให้เข้าใจกัน และก็ไม่มีการกระทบกระทั่ง ไม่ battle กันนั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุยกับวัยรุ่น คุณพ่อคุณแม่ต้องเปลี่ยนบทบาทค่ะ จากที่เราเคยเป็นคนสั่ง คนสอน คนบอก คนชี้แนะ เราต้องเปลี่ยนบทบาทเป็นคนฟังค่ะ คุยกับวัยรุ่นต้องฟังมากๆค่ะ เน้นนะคะว่าฟังก็ต้องฟังอย่างตั้งใจด้วย ฟังให้ได้คอนเทนต์ ฟังให้ได้ประเด็นว่าสิ่งที่เขากำลังพูดนั้น เขาต้องการบอกความรู้สึกอะไร เขาต้องการบอกความต้องการอะไร หรือเขาแค่อยากจะระบายเฉยๆ ถ้าเราตั้งใจฟังเขานะคะ และไม่พูดแทรกไม่พูดสอน เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะขอให้เราสอนเองอะค่ะ แต่การที่เราตั้งใจฟังเขาอย่างดีเนี่ย มันจะเป็นสะพานเพื่อจะเชื่อมไปให้เขาเนี่ยมีความไว้วางใจเราและในอนาคตถ้าเขามีปัญหาอะไร หรือเขาต้องการความช่วยเหลืออะไร เขาจะคิดถึงเราเป็นคนแรกค่ะ โอเคนะคะ ข้อแรกคุยกับวัยรุ่น เปลี่ยนบทบาทจากคนสอนคนสั่งเป็นคนฟังนะคะ ฟังอย่างตั้งใจ แล้วก็อย่าเผลอไปตัดสินนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเราฟังแล้วลูกทำไมทำอย่างนี้ อุ้ยเราต้องรีบสอน อุ้ยนี่ลูกทำอย่างนี้ลูกเป็นคนไม่ดีนี่ อุ้ยทำอย่างนี้ลูกอาจจะ อย่างนี้เกินไป อย่าเพิ่งเผลอสอนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสิน อย่าเพิ่งเผลอสอน ฟังเขาก่อน ฟังเฉยๆนี่แหละค่ะ ลองฝึกดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ขอบอกเลยว่าถ้าฝึกข้อนี้ได้ คุณได้ใจลูกคุณแน่นอน เทคนิคที่2นะคะ เมื่อเราฟังแล้วถึงเวลาที่เขาพูดจบเขาพูดเสร็จแล้วเราฟังอย่างเดียวเราไม่ได้พูดแทรกเขานะคะ เขาจะปล่อยให้เราพูดค่ะ หรือเขาจะเปิดโอกาสให้เราพูด ถึงเวลาที่เราจะพูดเนี่ยก็ยังไม่ต้องสั่งไม่ต้องสอนนะคะ ให้ใช้การถามกลับหรือว่าให้ใช้คำถามเพื่อสะท้อนความคิด หรือว่าสะท้อนให้คิดนะคะ ใช้คำถามปลายเปิดค่ะ เช่น แล้วลูกรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ลูก แล้วลูกคิดว่ายังไง แล้วลูกคิดว่าจะทำยังไงต่อไป แล้วลูกมีวางแผนว่ายังไงไว้บ้างอะลูก แล้วหนูทำอะไรไปบ้าง ใช้คำถามปลายเปิดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถามกลับไปในเรื่องที่เขาทำในเรื่องที่เขาเล่าให้เราฟัง หรือว่าในเรื่องที่ เหตุการณ์นั้นๆ ถ้าเป็นแบบนี้ก็พอดีกับพัฒนาการของวัยรุ่นเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าได้หัดให้เขาคิด หัดให้เขาหาทางแก้ไขปัญหาเอง และทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสามารถค่ะ ข้อนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีตัวตนแล้วก็เขาจะค้นหาตัวตนของตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ เทคนิคที่3นะคะ ถ้าเราอยากให้เขาทำอะไร อย่าเผลอไปสั่งกับวัยรุ่นนะคะ ถ้าเราไปสั่งวัยรุ่นเนี่ย เท่ากับเรา ทำให้เขาทำตรงกันข้ามอะค่ะ วัยรุ่นไม่ค่อยชอบให้สั่งนะคะ เขาจะประมาณอาร์ติสนะคะ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็จะไม่ทำแต่คราวนี้มันจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ในเมื่อเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราอยากจะให้ลูกเราอยู่ในระเบียบวินัยที่ดี หรือว่าอยู่ในกฎระเบียบที่ดี เราก็ต้องมีการ assign หรือว่ามีการ สั่งบ้าง แต่ลักษณะการจะใช้คำสั่งกับวัยรุ่นเนี่ย เราจะใช้คำสั่งตรงๆไม่ได้ค่ะ เราต้องใช้เทคนิคการหาทางออกร่วมกัน ขอความคิดเห็น หรือว่าตั้งกติการ่วมกัน ฉะนั้นเวลาที่เราอยากให้วัยรุ่นทำอะไรเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปเผลอไปสั่งนะคะ สั่งไม่ได้เลยทีเดียว ต้องถามว่า แม่คิดว่าอยากให้ลูกทำเรื่องนี้เรื่องนี้ ลูกคิดว่ายังไงลูก พอจะทำให้แม่ได้ไหม หรือว่าจะทำได้ประมาณไหนดี อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นที่ ฮิตกันมากเลยช่วงนี้ก็คือเรื่องของการตั้งกติกาในการใช้หน้าจอเนาะ ก็มีเคสหนึ่งนะคะมาปรึกษาลูกเริ่มเข้าวัยรุ่นแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานค่ะตั้งแต่เล็ก พอเข้าวัยรุ่นมาก็ตามแพทเทิร์นนะคะ ที่ว่าทางบ้านก็ปรับตัวไม่ทัน ก็จากที่เป็นเด็กดีช่วงเมื่อกี้ก็ให้เล่นหน้าจอเยอะ พอเล่นหน้าจอเยอะการเรียนก็ตก คราวนี้อ้าวคุณแม่จะสั่งไม่ให้เล่นหน้าจอละ ก็เริ่มสั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็หนึ่งเป็นวัยรุ่น2เล่นหน้าจอเนี่ยใครๆก็รู้นะคะว่าติด ก็เลยมาให้คุณหมอช่วย คุณหมอก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นขอความร่วมมือได้ไหมว่าเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเราใช้หน้าจอเยอะแล้วทำให้การเรียนตก เราก็อาจจะต้องหาวิธีการที่จะดึงการเรียนขึ้นมา ซึ่งหน้าจอเนี่ยเป็นตัวยืนยันว่ามันมีผลจริงๆ ขอให้เล่นน้อยลงหรือว่าเล่นตามกติกาได้ไหม แล้วคุณหมอก็เสนอไปว่าคิดว่าจะเล่นได้วันละกี่นาทีดี หรือว่าจะเล่นวันไหนวันไหนดี เป็นวันเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไหม หรือว่าวันธรรมดาสักครึ่งชั่วโมงพอไหม อย่างเงี้ยค่ะ ก็เสนอให้เขาไปว่าจะช่วยกันได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วที่เราช่วยกันทำเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะใครเลย เราก็จะช่วยให้เด็กเก่งขึ้น เป็นประโยชน์ของตัวเด็กเท่านั้นเองนะคะ พอเราพูดไปอย่างเงี้ยเด็กเขาก็ ก็ได้ ก็เดี๋ยวงั้น ก็เสนอ เขาก็เสนอมาว่างั้นวันหยุดก็สักขอสัก2ชั่วโมง แต่ว่าวันธรรมดาครึ่งชั่วโมงได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าดูแล้วไม่ได้เยอะเกินไป ไม่ได้ มากเกินสิ่งที่จะอยู่ในช่วงของการปรับพฤติกรรม ก็อนุโลมให้เขาได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาเราคุยกับวัยรุ่นเนี่ย เราจะสั่งไปเลย เขาก็จะต่อต้าน เขาจะรู้สึกถูกบังคับ ซึ่งมันผิดกับพัฒนาการ ขัดกับพัฒนาการนะคะ ฉะนั้นก็ขอเป็น ตั้งกติการ่วมกัน ขอความร่วมมือ ขอข้อเสนอแนะ ว่าปัญหามีอยู่อย่างเงี้ย ช่วยกันแก้ยังไงดีนะคะ ลองทำดูค่ะ เทคนิคที่4นะคะ เทคนิคนี้จะทำให้ลูกรู้สึกว่าอยากจะคุยกับเรา แล้วก็จะทำให้ลูกรู้สึกว่าเวลาคุยกับพ่อกับแม่เนี่ยสบายใจมากขึ้นนะคะ ก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพยายามทำให้เขามีความสำคัญ เห็นความสำคัญของเขานั่นแหละค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะวัยนี้เป็นวัยที่ค้นหาตัวตน แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีตัวตนนะคะ มันก็จะกลายเป็นพัฒนาการอีกด้านหนึ่งที่ทำให้เด็กรู้สึกขาดความมั่นใจ แยกห่างออกจากสังคม แล้วก็ไม่สามารถจะพัฒนาการที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอย่างสง่างามใช่ไหมคะฉะนั้นให้เขามีตัวตนโดยที่เราก็ต้องเป็นคนเห็นเขาก่อนนะคะให้ความสำคัญกับเขาเช่นเวลาคุยกันเนี่ยเราก็อย่างที่บอกไปใช่ไหมคะว่าแล้วลูกคิดว่ายังไงแล้วลูกข้อนี้ลูกเสนอว่ายังไงเราอย่าลืมเอาความคิดหรือว่าข้อเสนอหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยค่ะที่เป็นผลงานของเขาเนี่ยค่ะ pick up ขึ้นมาหรือหยิบขึ้นมาชื่นชมนะคะเช่น ไอเดียนี้น่าสนใจนะเดี๋ยวแม่จะลองเอาไปทำดู ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยแม่คิดเรื่องนี้ถ้าหนูไม่ช่วยแม่คิดนี่แม่คิดไม่ออกจริงๆเลยนะ ซึ่งบางทีจริงๆนะคะคือแบบความคิดเราเองอะคิดไม่ออกแต่พอเด็กเสนอขึ้นมาจริงๆเป็นไอเดียง่ายๆมากแต่ว่าเด็กอะเสนอให้เราได้อะค่ะก็อย่าลืมชื่นชมเขานะคะแล้วก็อย่าลืมขอบคุณขอบคุณมากเลยเนี่ยถ้าหนูไม่บอกไม่เสนอแม่นะแม่คิดไม่ออกเลยจริงๆ หรือว่าเราก็พูดมาตรงๆเลยว่าไอเดียเนี้ยแม่เห็นด้วยแล้วก็แม่คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ดูงั้นแม่เห็นด้วยงั้นเอาทำตามที่หนูบอกเลยแบบนี้นะคะคือเด็กเขาจะเริ่มรู้สึกว่ามีตัวตนมีความคิดของฉันโอเคนะมีคนยอมรับนะพอมีสักหนึ่งคนยอมรับแล้วเขาก็จะกล้าที่จะคิดและเขาก็จะกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอื่นๆออกมาด้วยนอกจากแสดงที่บ้านด้วยเขาก็จะไปแสดงที่โรงเรียนที่ชุมชนก็ทำให้เขามีความสามารถมากขึ้นเก่งขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นการปลูกฝังลักษณะนิสัยหรือว่าความมั่นใจให้เด็กไปทีละน้อยข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5อันนี้เป็นอันที่เราแบบเผลอแล้วก็ไม่ค่อยทำกันเท่าไหร่นะคะทำให้เป็นจุดที่เปราะบางที่ทำให้เรากับลูกเนี่ยเกิดการรบราฆ่าฟันกันมากที่สุดเลยนะคะก็คือเวลาที่มีอารมณ์นะคะให้พูดถึงอารมณ์ค่ะอย่าไปพูดถึงพฤติกรรมอย่างเช่น ลูกโกรธโมโหเราแล้วก็แสดงออกพฤติกรรมก้าวร้าวว่าพูดจาไม่ดีกับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ ถ้าเขาทำอย่างนั้นก็แทนที่เราจะพูดถึงพฤติกรรมเราก็พูดว่าลูกกำลังโกรธแม่นะแค่นี้ค่ะเพราะว่าการที่เราพูดถึงอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะคะแต่ว่าการที่เราพูดถึงพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นการตีความจากความคิดของเราเอาไปปรุงแต่งในสมองของเราอีกรอบนึงว่าถ้าทำแบบนี้คือหมายถึงก้าวร้าวหมายถึงไม่ดีจริงๆแล้วเวลาคนมีอารมณ์โกรธนะคะก็แสดงออกไม่ดีกันทั้งนั้นละค่ะมันก็แล้วแต่ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ใช่ไหมคะแต่เราก็รู้กันอยู่ว่าความสามารถในการควบคุมการจัดการอารมณ์ของเด็กเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่ฉะนั้นเราจะไป ตัดสินเขาเลยว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนก้าวร้าวอย่างเงี้ยอาจจะเร็วเกินไปนะคะเรายังตัดสินไม่ได้เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกสมองจริงๆเราพัฒนามากที่สุดก็คือค่อยๆพัฒนาไปจนถึงอายุ25ปี12ปียังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร13ปีก็หัด14 15 16ก็หัดไปเรื่อยๆนะคะก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยแต่ที่สำคัญอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพูดว่าโอ๊ยหนูเป็นเด็กก้าวร้าวปรากฏว่าเด็กจำว่าอ้าวแม่บอกว่าฉันเป็นเด็กก้าวร้าวงั้นฉันก็เป็นคนก้าวร้าวสิงั้นฉันก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้สินะคะมันก็จะทำให้เด็กจดจำคำพูดแบบนี้เข้าไปในจิตใจจิตใต้สำนึกนะคะฉะนั้นเมื่อลูกมีอารมณ์ให้พูดถึงอารมณ์นะคะอาละวาดโวยวายเราก็ต้องดูไปว่าลูกอาละวาดโวยวายเพราะว่าอะไร ลูกกลัว กลัวว่าแม่จะดุอ๋อลูกกำลังกลัวว่าแม่จะดุลูกก็เลยอาละวาดใส่แม่ซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยๆพูดไปแต่ว่าเน้นนะคะเมื่อมีอารมณ์เราก็ต้องพูดถึงอารมณ์5ข้อนี้เน้นๆเลยนะคะคุณหมอว่าถ้าปรับได้5ข้อนี้รับรองยังไงลูกจะแย่เท่าไหร่ก็ยังคงอยู่กับเราสัมพันธภาพก็ยังคงดีอยู่แน่นอนค่ะและเราจะผ่านพ้นช่วงวัยรุ่นไปได้อย่างมีความสุขนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะขอให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะคะท่านไหนยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ